ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาชมผลงาน การกราฟ การกราฟล่าสุดของเราที่เป็นใช้หน่อของไม้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ย้ายออกมาในจุดที่ตอนแรกเอาไว้โซนโซนมันร่มรำไรนะ หรือแดดส่องถึงไม่เยอะค่ะ แต่เราว่ามันพอมันเริ่มจะติดแล้ว เอาไว้เป็นเดือนแล้วแหละ พอมันเริ่มจะติดแล้ว ก็เลยย้ายออกมารับแดดตรงๆนะคะ เผื่อว่าไอ้ตอกราฟพวกนี้มันจะได้ มันจะได้เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็มันจะได้งอก ไอ้ราก รากมันจะได้งอก พวกตอกราฟพวกนี้ซื้อมาครั้งแรกมันไม่มีรากนะคะ ซื้อมาชำ ชำไปด้วยกราฟไปด้วย จริงๆจะให้ดีต้องชำให้มันเกิดหน่อแล้วตออวบๆก่อนนะคะ ค่อยเอามากราฟ อัตราการติด อัตราการรอดมันจะมากกว่า แต่พอดีเราว่าเราซื้อตอกราฟเจ้านี้มา ตอมันค่อนข้างอวบ คือถ้าตออวบๆก็กราฟได้นะคะ เพราะช่วงเวลารอให้มันติดนี่อยู่ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์มันก็ติดแล้ว พอติดเสร็จคือช่วงอาหารที่มันมากับตอแบบนี้ที่มันอิ่มๆอะค่ะ มันก็สามารถส่งมาเลี้ยงหัว หัวกราฟพวกนี้ได้ โดยที่มัน โดยที่มันไม่เหี่ยวแล้วก็ฝ่อไปก่อนอะนะคะ แต่ว่าอีกอันนึงก็คือให้เราเลือกไอ้ตัวหน่อที่เราจะมากราฟอะค่ะ ต้องไซส์ใหญ่นิดนึง ไซส์ประมาณสอง สามถึงสี่เซนนะคะ กำลังดีเนาะ แต่ไอ้พวกไซส์พวกนี้มันเป็นข้าวโพด มันเป็นพันธุ์หน่อที่มัน ที่มันใหญ่ แต่เล็กๆแต่เอามาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณ สองสาม เซน ไอ้นี่มันเริ่ม มันเริ่มติดแล้วมันโตแล้ว ไอ้อย่าง อย่างสายพันธุ์พวกเนี้ยค่ะ ไฮวินเทล่าแมมมาชิต้า ไซส์เล็กๆแบบนี้เราเคยเอามากราฟแล้วมันไม่ติด จะต้องรอยาวประมาณนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โอกาสติดแล้วก็โอกาสรอดมันจะมีมากกว่า ก็เลยเอาฝากมันไว้กับต้นแม่อย่างนั้น ก็เลยยังไม่ได้รีบนะคะ อันนี้ล่าสุดสามหน่อที่ที่นี่นะคะ เริ่มมีออกวางตลาดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหาซื้อในกลุ่มพวกเครือข่ายแคคตัสก็เริ่ม เริ่มมีหลายๆส่วนที่เขาทำจำหน่ายอะค่ะ ขายถูกและ แรกๆที่เราซื้อมาน่ะ ก็สองร้อย สามร้อย แต่บางเจ้าไซส์เนี้ยค่ะ ไซส์พร้อมให้ดอกอ่ะ เขาจะขายอยู่หลักพันเนาะ แพงเหมือนกัน แต่เนี่ยเรา เรากราฟมาประมาณ ตอนแรกตัดกราฟค่ะ ตัดถึงตรงนี้ ตัดมาแบบเป็นท่อนๆแบบพวกนี้แหละค่ะ แต่มันเป็นส่วนปลาย ส่วนปลายแล้วมันก็ยืดยาวออกมา ก็เลยว่าจะคงตัวนี้ไว้รอดู เขาบอกประมาณปีครึ่ง ปีครึ่งหรือปีแปดเดือนจะออกดอกให้เห็นนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้ชมตัวนี้แหละอันแรกนะ ไอ้พวกนี้ก็รอไป คือทำจำนวนอยู่ตอนนี้ เน้นจำนวนอยากได้เป็นแปลงที่มันออกดอก เราพร้อมกันแล้วสวยๆเนาะ บางที ออกดอกเดียวมันก็ไม่ มันไม่ มันไม่ค่อยสวยอะ ชอบความอลังการนะคะ ไอ้นี่ไฮวินทรานิวโรเชนก็เป็นสายพันธุ์ไม้ลำคล้ายๆกับไอตัวแมมมาชิต้าค่ะ แต่มันต่างสีเนาะมันต่างสีตัวนี้ออกชมพูหวาน ตัวนั้นออกชมพูโอรสนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นไม้อย่างเงี้ยยาวๆแบบนี้เขาเรียกไม้ลำนะ เราเรียกฝักข้าวโพด <laughs> แต่มันสีเขียวไอ้นั้นมันจะออกแบบอ่อนๆนะเนาะมันก็จะสวยคนละแบบไอ้ตัวนี้สองสายพันธุ์สองสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน เพราะมันมีตา ตาไอ้ตาของแคคตัสมันงอกออกมันมีท่อน้ำเลี้ยงเราเลยนึกสนุกสนุกจะเอาไปแปะดูมันเป็นมันเป็นตอเก่าที่เราซื้อมาแหละค่ะแล้วหัวแม่มันเน่าเนาะหัวแม่มันเน่าตรงที่มันแข็งๆตัวนี้มันจะกราฟไม่ได้แล้วแต่จุดตออ่อนแบบเนี้ยค่ะ มันจะสามารถกราฟได้อีกนี่เราเคยลอง เราเคยลองเนี่ยเป็นตาที่เราหักไอ้ตัวเนี้ยออกค่ะ ช่วงตาเนี้ยเนาะรอยต่อตัดค่ะ บางๆ ตรงเนี้ยตัดออกเลยเฉือนเลยเราจะเห็นท่อน้ำเลี้ยง ท่อน้ำเลี้ยงเพื่อนๆก็ใช้สำหรับมือใหม่ที่อยากลองหัดกราฟนะคะ ถ้าจุดแบบเนี้ย ตัดแล้วก็ใช้กาวตาช้างอะค่ะ หยอดห่างๆ อย่าให้โดนท่อลำเลียงนะคะ หยอดโดยรอบรอบรอบหัวกราฟอาจจะใหญ่นิดนึง อย่าให้โดนท่อลำเลียง แปะแปะให้มันติดแล้วก็ช่วยใช้สกอตเทปมันมันมันก็คือมันจะ fix ยากนิดนึงเพราะมันอยู่ในจุดที่ยากนะต้องหาวิธีนะคะ ต้องหาวิธีแต่ว่าตัวเนี้ยติดนะคะ ติด แล้วก็กำลังโตแล้วมันอยู่กับไอ้ตัวนี้เลยได้สองสายพันธุ์ในในต้นเดียวกันนะคะ ก็จะอยู่กับ multicolor นะ เดี๋ยวตัวนี้ก็เอาจะมาแปะไอ้ทิ้งทิ้งไว้เนี่ย แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันมีหลายสีเราก็เด็ดตัวนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ขึ้นมาแล้วเรา เราไม่เด็ดทิ้งแล้วเราไม่ได้ทำอะไรมัน มันก็จะแย่งอาหารกันแหละ เหมือนไอ้ตัวเนี้ยมันก็หารสอง ไม่เป็นไรนะคะ เราทำเราทำทดลอง เราทำทดลองว่ามันโอเคไหมเหมือน เหมือนพวกกลุ่มกลุ่มกุหลาบอะ่ะเขาจะทำแบบติดตากุหลาบใช่ไหมหนึ่งต้นมีสองสายพันธุ์สามสายพันธุ์เผื่อบางคน อยากทำขายเนาะมีงบน้อยก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะ แต่เราทำสนุกสนุก ลองดูเฉยๆว่ามันโอเคไหมมัน work ไหม นะคะ ตัวตอกาพวกนี้เป็นปีนะคะ กว่ามันจะแตกหน่อ หมายความว่าหลังจากที่เราซื้อมานะคะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะแตกหน่อเลยนะ คือหลังจากที่เราเอามาชำเอามากราฟล่อราก มันก็จะใช้เวลาของมันประมาณนึงเหมือนกัน ไอ้นี่ตระกูล ตระกูลแองเจิลนะคะอีชินอฟแองเจิลสีชมพู ช่วงก่อนปีใหม่เราผสมเกสรไปนะมันออกดอกเยอะ ออกดอกเต็มเลย เป็นสิบสิบดอกเลยค่ะ ตามดูในเฟซเราได้นะ เราก็ลงไว้เรื่อยๆแหละ มันเราก็เลยผสมเกสรกับเอ็ดวาเดียนเลดี้ที่เป็นชมพูไส้ไอตัวตัวสีครีมอะสีครีมคลิปชมพูสวยนะ ตัวนี้มันชมพูขาว เดี๋ยวดูว่าลูกผสมมันออกมามันจะเป็นยังไง คือแม่เขาชมพูขาว แต่ตัว ตัวตัวผู้อะมันเป็นพวก Edwardian Lady ชมพูเหลือง เดี๋ยวดูว่ามันผสมออกมามันจะอีท่าไหนเนาะ เดี๋ยวคง คงเอาไปเพาะปีหน้าเนาะ เดี๋ยวอีกเดือน เดือนนึงก็แตกแล้วค่ะ ไอ้นี่มันได้ ยังไม่ถึงเดือนเนาะ ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังจากผสมพันธุ์ ผสมเกสรนะคะ เราผสมช่วง ช่วงปลายปี ก่อนที่จะหยุดปีใหม่ ช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่ะ นี่มันวันที่สิบหก สิบเท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ด สิบสองเนาะ เกือบ เกือบ เกือบกลางเดือนแล้ว เกือบสิบห้าวันแล้ว เดี๋ยวก็รอดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสม ปีนี้ได้หลาย หลายหน่อเลย หลายหน่อเลย แต่ว่าการเพาะเมล็ดมันก็จะมีปัญหาของมันอยู่แหละ มันต้องใช้เวลานานนะ แต่ว่าเขามีเทคนิคการย่นระยะเวลาเหมือน เหมือนตัวเนี้ยค่ะ เขาจะมีตออีกอันนึง เขาเรียกตอเปอเรสเกีย เปอเรสเกียสำหรับใช้หัวอ่อนของแคคตัสอะค่ะ เมล็ดที่เราเพาะประมาณ สองสาม เดือน พอมันเริ่มเป็นตุ่ม เป็นเหมือนไซส์เม็ดถั่วเขียวอะค่ะ ก็จะเอามาวางบนตอเปอเรสเกียเล็กๆนะ แล้วมันก็จะทำให้หัวมันใหญ่เร็วแบบไอ้พวกเนี้ย แล้วค่อยพอมันโตระดับหนึ่ง แล้วค่อยเอามาจากตัวนั้นอะมา มา มาชำลงกระถางก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนพอมันไซส์ได้ขนาดที่เราต้องการอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนจากตอเปอเรสเกียมาเป็นตอสามเหลี่ยมก็ได้อีกทีนึงนะคะ หรือบางคนก็ไว้ในตอเปอเรสเกียจนใหญ่เราก็เคยเห็นนะ บางทีมันก็แข็งแรงเล็กๆอ่ะ แต่เล็กพริกขี้หนูเหมือนกันเนาะ โอ้โห ปีนี้มีให้ตื่นตาตื่นใจหลาย หลายดอกหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะเพื่อนๆ ไอ้ตัวนั้นก็ อี วัน วัน สีเขียวอะค่ะ ไอ้เขียวเลมอนอะ อี วัน วัน ทั้งแถบเลยนะคะ อี วัน วัน ไม่ใช่ นายวัน วัน นะ อี วัน วัน สี สีส้ม สีส้ม สีเหลืองออก สีส้มอะไรประมาณนี้ค่ะ และโทนสีเขียวข้างๆนี่คือ Edwardian Lady Edwardian Lady ทั้งหมดเลยนะคะ ห้าหกรับเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้แอบปริ แอบปริ แอบกินจุไปหน่อยนะ หัว หัวแตก หัวแตกแต่ไม่เน่าเนาะ แต่พวกนี้ต้องระวังนะคะ บางทีเขาบอกว่าถ้าให้สารอาหารเยอะเกินไปแล้วมันอ้วนมากๆอ่ะ มันก็พุงแตกนะ พุงแตก นี่สวยไหม สวยเนาะ สวยอยู่คนเดียว เวิ้นเว้ออยู่คนเดียว <laughs> ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็กำลังสวยเหมือนกัน ตัวนี้ก็พร้อมให้ดอกนะคะ พร้อมให้ดอก รับมาได้ปีนึงแล้วเหมือนกัน รุ่น รุ่นทดลอง รุ่นทดลองกราฟนะคะ รุ่นทดลองกราฟ จากหัวไม้ที่เราไม่รู้ว่าดอกมันคืออะไร นี่ ถ้ามันไม่ร่วงหล่นไปนะ รอบที่แล้วมันมาแล้วตุ่มนึง แต่มันหล่นไป เดี๋ยวรอบนี้ จะรักษายังไงให้มันบานให้เราเห็นเนาะ คือพยายาม บางคนก็บอกว่าตอมันต้องสมบูรณ์ ดอกไม่โดนน้ำ ไม่โดนนู่นนี่นั่น ก็ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวต้องหาถุงมาครอบไหม หาถุงครอบเหมือน เหมือนชมพู่แบบนี้ไหมไอ้ตัวนี้แม่ค้าชมพู่ให้มาด้วยความว่าซื้อชมพู่เขาบ่อย แล้วก็ไปขอเขา ซื้อบ่อยไม่พอนะคะ ซื้อเยอะซื้อแพง แพงก็ซื้อ เพราะว่า คนที่บ้านชอบทาน เขาก็เลยให้มาถุงใหญ่เลยนะคะ อาจจะต้องใช้ตัวนี้มาครอบ มันกันแสงกันอะไรได้ดีนะคะ แล้วมันทำให้หัวไม้สวย เอาไปทำตามได้นะสำหรับแม่ค้า สำหรับคนที่ไม่มีโรงเรือนนะ ตัวเนี้ยมันไม่กันน้ำนะ แต่มันกันแดดได้ดีเหมือนกัน เพราะว่า แคคตัสอย่างที่เราเล่าแหละ มันไม่ได้ชอบแดดขนาดนั้นนะ คือบางทีถ้าเจอแดดแรงๆช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา มันก็หัวเน่านะคะไอ้นี่นี่เป็นโซนไม้เมล็ดที่บอกว่าหัวมันยืดยาวเป็น อี ที ค่ะ แล้วก็ตัดส่วนบนที่มันกลมๆออกมากราฟนี่ติดแล้วนะคะ นี่เริ่มติดแล้วเนาะ ไอ้นี่ลูกไม้ของไอ้พวกเนี้ยขาวๆเนี่ย ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เยอะๆนะคะ ก้ำกึ่งยังบอกไม่ได้ว่าติดไม่ติด เพราะว่า หนามมันยังไม่ใสเหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้ อันนี้ไม่ติด กระดึบกระดึบ ไม่ติดแต่ว่าลากมา <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เธอพยายามมีชีวิตรอดนะคะ เอาไงดี เอาจิ้มไว้นี้ก่อนแล้วกันนะ กำลังคิดอยู่ว่าไอ้หน่อของแองเจิลเยอะมาก กำลังว่าจะทำเป็นไม้กระถางเล็กๆนะคะ ไม้กระถางเล็กๆ บางทีพวกนี้มันเทอะทะเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ ชอบตะมุตะมิ มันยังไม่ติดนะคะ ดูความนิ่ม ดูความหยุ่นความนิ่ม เนี่ยขนาดขนาดเราเลือกไม้ที่มันแบบ เด็ดแล้วก็เอามากราฟเลยนะคะ มันก็ไม่ไม่ได้ว่าติดเสมอไป เนี่ยหัวไม้ที่เป็น ที่เป็นไม้เมล็ดอะค่ะ มันจะนิ่มแบบเนี้ย มันจะกราฟค่อนข้างยากนะคะ ต้องรอให้มันโตสักอานิดนึง แต่ถ้ามันเป็นไม้ที่ ที่แข็งแข็งอยู่บนตัวแม่แบบนี้นานเป็นหกเดือนหรือปีนึงอะค่ะ เอามาชำก็รอด เอามากราฟก็ติดเนาะ ขอแค่ว่าตอกราฟมันโอเคหน่อย นี่ภูมิใจนำเสนอ นกต้าดอกขาว นกต้าดอกขาวนะคะ เป็น ไม้ประจำบ้านของเรา เป็นไม้แรกๆที่เราเริ่มเลี้ยงได้ สี่ห้า ปี แล้วแหละ แต่รุ่นแม่เนี่ยมันตายช่วงหน้าฝนที่แล้วหลายอันเหมือนกัน เราก็เลยมารู้เห็นวิธีที่เขากราฟใน YouTube อะค่ะ ที่เขาแชร์มาเนาะ เขาเอาขึ้นตอกราฟเพื่อลดเรื่องการหนีเน่าอะเนาะ แล้วก็ รอดมาเท่าที่เห็น แต่เราแกะ แกะหนอแกะอะไรไปชำ ก็เป็นไซส์เล็กๆตระกูลพวกนี้ค่ะ ซื้อมาเพิ่มบ้าง เจ้าไหนที่เขาแบบ ขายถูกๆอะนะคะ แต่เราชอบที่ความมันเป็นดอกใหญ่ดอกขาว แล้วก็ดอกหอม ตัวนี้ลูกไม้ของเมื่อกี้ที่กระถางขาวนะคะ ที่มันออกรอบๆหัวแบบนี้ แล้วเราก็แยกมันมาแบบนี้ เดี๋ยวพอให้มันได้สักสักปีอะค่ะ พอมันได้อายุอะค่ะ มันจะแตกลูกออกแบบนี้ ก็ขยายไปได้เรื่อยๆนะคะ ไอเนี่ย ตามท้องตลาดเขาก็ขายกันห้าบาทสิบบาท ถ้าคิดจะเป็นแม่ค้านะ นี่ค่ะ ครบปีปีกว่า คือเราไม่รู้ว่าอยู่จากสวนเดิมมานานแค่ไหนแล้วเนาะเนี่ยเราซื้อมาทั้งหมดเนี่ย เวิร์กเนี้ยนะคะ เราซื้อมาแบบเป็นกอใหญ่ๆแบบเนี้ยสองร้อย สองร้อยเราก็เลยมาแยกตอนแรกมันไม่มีหน่อเล็กหน่อน้อยนะคะเรามาแยกนี่มันได้หลายเดือนแล้วน่าจะ สี่ห้าเดือนแล้วจำไม่ได้คือซื้อเยอะมากปีที่แล้วนะ อย่าให้บอกว่าเงินเดือนหายไปไหนน่าจะอยู่กับพวกนี้แหละนะ ความสุขที่ หายแวบหายแวบ เงินในกระเป๋าหายแวบหายแวบ นี่นะคะ นี่เหมือนกันที่เราตัดตัดยอดในไม้เมล็ดที่เราบอกเราตัดหัวมันไปกราฟนะคะ รอดและรอดและรอดไม่พอออกหน่อมาตรึมเลย ถ้าใครอยากทำไม้กอนะคะเขาก็แนะนำวิธีแบบนี้นะคะตัดหัว นี่เดี๋ยวเรารอพวกนี้ มันเน่าตายไปค่อนข้างเยอะนะคะมันเน่าตายไปค่อนข้างเยอะรอดรอดลูกมันเนี่ยนะ มันเหลือรอดอยู่ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมันเหลือรอดไม่เท่าไหร่เรานับได้เกือบพัน พันต้นเลยนะ <laughs> รอดไม่ถึงยี่สิบสามสิบนะคะกราฟรอดก็ไม่ถึงห้ากราฟสิบกราฟ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะการเรียนรู้การเรียนรู้ไม่ลองไม่รู้นะ บางทีมันต้องลองอ่ะบางทีเขาพูดทฤษฎีให้เราฟังใน YouTube ในอะไรมันก็ไม่ชัดไอ้ตัวนี้เขาพวกตระกูล อี เก้าห้า อี ศูนย์ ห้า เราซื้อมาจาก Shopee Lazada นะ อย่างเงี้ย เราซื้อมา จำไม่ได้แล้วอ่ะห้าสิบ หกสิบ แปดสิบหรือร้อยนะคะ คืออยากได้แบบ ที่หน่อมันติดมาแบบเนี้ย หน่อที่ติดมาเราเด็ดไปกราฟแล้วนะคะมันก็อยู่ในตอเมื่อกี้ ที่ให้เพื่อนๆดู อันนี้โซนไม้กราฟ ผลงานหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีกับคนบ้าสะสม แคคตัสดอกสวยนะคะกำลัง กำลังบานให้ชม ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ไอตัวนี้ตัวกราฟล่าสุดต้องรอเป็นปีแหละแต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่ภูมิใจคือเขาติดแล้วเขาติดแล้วแล้วก็เป็นสายพันธุ์ดอก ดอกสวยๆนะเพื่อนๆบางคนหน่อเดียว <coughs> ขายห้าสิบหกสิบหรือเป็นร้อยนะคะ แล้วแต่จังหวะดีๆต้องแอบส่อง บางทีคือแม่ค้าเขามาขายเยอะๆแล้วขายรวมๆกันนะคะเขาก็ขายไม่แพงอันนี้เราได้มาหน่อละ ถัวแล้วนะถัวแล้วไม่ถึงหน่อละสิบบาท แต่ ปกติเขาขายสี่สิบห้าสิบนะแบบถูกๆเลยนะแพงๆก็แปดสิบร้อยแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ดอกสวยไม่สวยแล้วแต่สายพันธุ์นอกหรือเปล่า แต่คือความเสี่ยงก็คือเราต้องเอามาลุ้นเอาว่ากราฟแล้วมันจะติดไหม กราฟแล้วจะติดไหมถ้าไม่ติดก็ ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ไอ้นี่หัวหน่อที่บ้านแต่มันไม่ติดมันเหนียวเหนียวอยู่บอกไม่ได้นะคะต้องรอ พวกเนี้ย จากหน่อที่บ้านมันยังติดยากเลยค่ะเพื่อนๆรอรอลุ้นรอลุ้น มันก็ยังแข็งก็ยังไม่นิ่มบางทีจังหวะมันจะติดมันก็ตึงขึ้นมาทีเดียวนะคะ เดี๋ยวลองลุ้นพวกนี้ดีกว่าลุ้นพวกนี้ให้มีหน่อ นี่โดน โดน ไอตัวหนอนชาเขียวมันแทะไป ตกลง พี เอ็น ศูนย์ศูนย์สอง เราได้สองกราฟอะเพื่อนๆ กราฟนี้ก็ใช่ ดีดอกสีชมพู ดอกดกแล้วก็หวาน สีหวานตระกูลพวกเนี้ย ไอตัวเนี้ยก็ชมพู First Kiss ก็ชมพูหวาน ไอตัวนี้ชมพูดอกดกก็ชมพูหวาน ออกสไตล์ขาวๆหวานๆเหมือนกันนะคะ แต่ต่างกลีบ ต่างเกสรต่างไส้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันมีหน่อเยอะๆ เราค่อยขยายละกัน ไอ้แกติจูดนี่ชมพูไส้ดำ อี เอช เอ็ม บรา บราเอเบิล ยู สีอะไร สีออกส้มๆ จี ห้าสิบสาม ก็สีออกชมพู ชมพูแดงนะคะ ก็จะมีแดงนิรันดร์มี เอ็น เจ็ดสิบสาม เอ็น สิบสาม นี่ออกเหลืองๆนะคะ สีเหลือง สีเหลืองแต่เหลืองนวล บานสองวัน คล้ายๆกับ Second Moon นะ แต่คนละทรง ความสนุกของการเลี้ยงแคคตัสก็จะมี มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ออ โรบิเวียออร่า อันนี้เหลืองไส้ดำ เดี๋ยวมันจะสนุกกว่านี้ตอนที่มันออกดอกพร้อมกันแล้วเราผสมเกสรไม่รู้ต้นไหนคู่กับต้นไหน เรามาลุ้นกันว่า ให้หน่อให้เมล็ดแล้วจะออกดอกเป็นสีไหน ไอ้ตัวนั้นน่ะ สนุกอันดับสอง เดี๋ยวรอลุ้น แล้วก็ชมกันดู ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ คนรักต้นไม้นะ เดี๋ยวเราจะอัพลงไว้ YouTube ไว้ดูเล่นๆนี่แหละ อยากรู้จังเลยว่าเออเลี้ยงต้นไม้ไปสักห้าสิบห้าปีสิบปีมันจะประมาณไหนเนาะนี่แค่ปีเดียวนะเพื่อนๆ บันเทิงมาก บันเทิงเริงใจ แล้วก็บันเทิง เงินในกระเป๋า โอเคนะคะสำหรับวันนี้ จบกันที่ สวนแคคตัสสไตล์อังกฤษ ข้างหน้าต่างบ้านเรา นะ โอเคกับโชว์เก้าชั้นรุ่นล่าสุด ต้องปีกว่าแหละถึงจะสวยนะ เพราะว่าเพื่อนมันอะ ที่รุ่นที่พอสำเร็จรุ่นแรกแล้วก็เลี้ยงมาปีกว่า เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งก่อนที่จะปิดจบนี้เนาะ อ่ะ นี่ นี่เป็นโชคเก้าชั้นที่เราเพาะเมล็ดรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกที่เราซื้อมา ต้นแม่มันเนี่ยเราซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้วเนาะพอมันออกดอกคือต้นแม่ที่ซื้อมาต้นมันก็พร้อมให้ให้ฝักอะค่ะ แล้วมันก็ออกดอกออกดอกเสร็จเราก็เลยเอาลองมาศึกษาวิธีการเพาะอะไรยังไง แล้วก็ลองทำดู เราก็ใช้หลักการเพาะระบบปิดคล้ายๆแคคตัสอะค่ะ แต่พอมันงอก แต่ตัวนี้งอกเร็วนะคะ อัตรางอกมันงอกเร็ว ไม่เกินอาทิตย์มันงอก แล้วก็เปิดรับแสง แล้วก็เอาไว้ในร่มลำไรแดดส่องถึง ยามเช้าๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อายุได้ปี ปีครึ่ง ปีครึ่งได้ พอรากแบบนี้มันรอดแล้วนะคะ ถ้ามันมีรากลักษณะแบบอย่างเงี้ยเป็นโขดๆแบบเนี้ย ยังไงก็ไม่ตายนะ แต่ถ้ามันตัวอ่อนๆเล็กๆอ่ะ ก็อย่าเพิ่งแยกมันเอาไว้อย่างนั้นแหละ ตราบใดที่ยังไม่มี ไม่มีรากไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับ อันนี้นี่คือชุดแรก ชุดแรกของปีนี้นะคะ ชุดแรกฝักแรกของปีนี้ เอามา ตอนแรกก็ติดเยอะนะคะ เป็นร้อยเหมือนกัน เป็นร้อยเหมือนกัน แต่พอเอามาฝังตรงเนี้ยมันหน้าฝนมันก็เน่าอย่างที่ว่าที่เราถึงบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับมัน มันอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ ตั้งแต่แรกที่เราเพาะเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยก็เริ่มจะรอดแล้วแหละ แต่ว่าอย่าไปเพิ่งไปยุ่งกับมัน เอาให้ใหญ่เท่าๆแบบประมาณหกเดือนค่ะ หกเดือนค่อยแยกก็ได้ อันนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือนน่ะนะคะ มันก็อย่างเงี้ย พอมันแฉะมาก มันไม่ได้ชอบแฉะมากเนาะ บางทีอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็ตาย แต่ว่าก็ต้องรดน้ำห่างๆนิดนึง แต่ถ้ารดน้ำทีๆมัน มัน มันก็จะเน่าตายเนาะ เนี่ย พอรากเริ่มมันเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะรอดอะค่ะ มันก็ค่อยๆโตขึ้น เมื่อวานรดปุ๋ยเขาฤาษีก็เลยแถมๆมาฝั่งนี้ก็ใบเริ่มเขียวนะคะ แต่พวกนี้ไม่ได้ชอบปุ๋ยเคมีนะเพื่อนๆใช้แค่ปุ๋ยเม็ดละลายช้า สามเดือน หกเดือน แล้วแต่สูตรปุ๋ยก็ได้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ จะพูดถึงเรื่องไอ้ทั่วโชคเก้าชั้นเผื่อใครอยากจะเลี้ยง เนี่ยค่ะ เดินชนมันบ่อย ย้ายมันบ่อยใบมันเลยขาด ถ้าใบมันไม่ขาดมันจะสวยมากเลยนะคะ นี่คือฝัก ฝักแบบเนี้ย ตอนที่มันแทงยอดอ่อนๆนะคะ มันจะมีน้ำแล้วก็มีเกสร ตัวนี้ก็ผสมเกสรข้ามฝักเหมือนกันให้เพื่อนๆลูบ ลูบเกสรจากต้นเนี้ย แล้วก็ไปผสมกับอีกต้นหนึ่ง รูดไว้แบบนี้ค่ะ ตุ่มมันจะขึ้นแบบเนี้ย พอสักพักเนี่ย อย่างตุ่มเม็ดขึ้นแบบนี้คือมันติดแล้วแหละ แต่ว่ามัน มันจะพองออกเป็นแดงๆ อีก อีก อีกระดับหนึ่ง แต่ถ้ามันพองมันก็จะ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะเหี่ยวฝ่อหายไปนะคะ แต่เราจำไม่ได้ว่ารอบนี้เรา เราได้จับมันรูดผสมเกสรข้ามฝักไว้หรือเปล่านะคะ เพราะช่วงนั้นนะมันออกเยอะ เยอะรูดบ้างไม่รูดบ้าง อยู่ข้างในอีกสอง คือปีต้นแม่ค่ะ ถ้ามันได้อายุของมันอะสามปี ใบมันต่างกันค่ะ ไอ้ตัวนี้ใบกว้างใหญ่ มันมีอีกต้นหนึ่งใบแหลมเรียว เราซื้อมาอย่างละกอ แต่ตอนนี้เราแยกแยกจากหนึ่งเป็นสองแล้ว หนึ่งเป็นสองก็จะได้ต้นแม่อยู่ประมาณสี่กอนะคะ มันเป็นไม้มงคลเนาะ ไม้มงคล เราก็เลยชอบเลี้ยงโซนหน้าบ้านเราก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ จะเป็นเศรษฐีวินสัน ต้นข้าหลวง โชคเก้าชั้น ต้นพญานาคราช ต้นกวักมรกต ต้นรวยไม่รู้เลิก โซนนี้จะเป็นเศรษฐีวินสันที่เราตัด ตัดเป็นชิ้นๆเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากต้นแม่มันสูงมาก สูงแล้วก็ใหญ่ แล้วก็มันเริ่มเสียทรง เราก็เลยหั่นเป็นท่อนๆ หั่นเป็นท่อนๆอ่ะ เดิมมีอยู่แค่สาม สามกอเนาะ สามกอแล้วมันก็ให้ดอกหมดแล้วแหละ ให้ดอกแต่มันสูง สูงจะชนไอ้นี่อยู่แล้ว ชนชายคาเนี่ย สองสามเมตรอะ สูงมาก เพราะว่า พอรากมันหยั่งลงดินแล้วเจอสารอาหารที่มันโอเคค่ะ มันก็จะโตไม่หยุด เราก็เลยหั่น ด้วยความอยากได้ปริมาณด้วย เราก็เลยหั่น หนึ่งปีผ่านไปเรานับเล่นๆ เราได้เกือบยี่สิบกอแล้วนะคะ จากที่เราได้ จากที่เราได้กอเล็กๆมากอเดียว พอดียายข้างบ้านที่ ที่ต่างจังหวัดอะ ตอนเรากลับอะ แกให้มา ก็เลยได้มาเป็น ขยายพันธุ์อยู่ที่นี่ นี่ นี่คือดอกรวยไม่รู้เลิกนะคะ รวยไม่รู้เลิก ยิ่งปลูกยิ่งรวย ใครไม่เชื่อลองดู <laughs> ใครไม่เชื่อลองปลูกดูนะคะ ถ้าบอกว่าถ้าออกดอกเนี่ย เจ้าของบ้านจะมีโชค ก็เพิ่งได้รับโชคกันไปหยกๆเนาะ ข่าวดีของลูกชายนะคะ ข่าวดีของลูกชายที่ รอมา นานแรมปีนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบ ไว้กับดอกรวยไม่รู้เลิกนะคะ รวยไม่รู้เลิกจริงๆมันคือ <laughs> มันถึงหน้ามันหรอกค่ะ หน้าหนาว หน้าหนาวมันก็ออกนะ ลองดู ลองดู ลองปลูกเล่นๆนะคะ คนที่มีร้านค้าร้านอะไรพวกนี้ บางทีก็ปลูกไว้หน้าร้านเป็นการเสริมเคล็ดเสริมดวง ก็ได้นะคะ ลองดูเนาะ ขอบคุณค่ะ